ผู้ช่วย X-ray ไม่ได้สักที ถ่าย bitewing ให้เปิด contact ถ่ายยังไงให้ถึงซี่แปด คนไข้มี torus จะถ่ายยังไง คอร์สนี้หมอก็รวมเทคนิคการถ่าย X-ray ทั้งหมดไว้ให้แล้วค่ะ เริ่มตั้งแต่พื้นฐานการถ่าย X-ray ทั้งหมด ผู้ช่วยจะต้องดูอะไรบ้าง ฟิล์มที่ดีต้องเป็นยังไง แบบไหนเรียกว่าไม่ดีต้องถ่ายใหม่ แล้วหมอก็จะสอนวิธีการประกอบ เอ็กซ์ ซี พี เพื่อทำให้ถ่าย X-ray ได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญคือมีตัวอย่างการถ่าย X-ray ให้ทุกแบบเลย ถ่ายให้ดูกับโมเดล หมอก็จะเน้นจุดสำคัญให้ผู้ช่วยเข้าใจง่ายค่ะ รวมถึงมีตัวอย่างการถ่ายในคนไข้จริงให้ดูอีกด้วย อันนี้หมอก็จะบอกเทคนิคการถ่ายทีละขั้นตอน เน้นให้เห็นชัดๆในของจริงไปเลย ผู้ช่วยจะได้ดูและทำตามได้ จะเป็นฟันหลัง ฟันหน้า ฟันเขี้ยว จะถ่าย bitewing กี่รอบก็เปิด contact ได้ทุกรอบ รวมไปถึงเทคนิคการ X-ray ในเคสที่ถ่ายยาก ซี่แปดอยู่ลึกแค่ไหนก็ถ่ายได้ หรือคนไข้มี torus จะถ่ายยังไง ไม่ว่าคนไข้จะมาแบบไหนหมอจะสอนให้ผู้ช่วยถ่ายได้ทั้งหมดค่ะ รวมไปถึงการถ่ายฟิล์ม panoramic ด้วย นอกจากนี้หมอยังสอนให้ผู้ช่วยรู้จักขั้นตอนการถ่าย X-ray ตั้งแต่การคีย์สั่ง X-ray การเตรียมเครื่อง X-ray เตรียมคนไข้ยังไง เก็บเครื่อง X-ray ยังไง เรียกได้ว่าครบเครื่องทุกเรื่อง X-ray เลย เนื้อหาทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ในคอร์สปูพื้นฐานผู้ช่วยทันตแพทย์ ให้หมอฟ้าใสสอนผู้ช่วยให้แทน คุณหมอจะได้ไม่ต้องปวดหัวเรื่องผู้ช่วย X-ray ไม่ได้สักที หมอท่านไหนที่สนใจก็สามารถทักแชทเพื่อสมัครคอร์สได้เลยนะคะ